เห็นไหมคะ
ส่วนมากแฟนๆก็จะเชียร์ว่าอยากให้เขาขึ้นไลฟ์ด้วย
อ่า
แต่เขาไลฟ์เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้เลย เพราะไม่เคยเห็นไงคะคือจริงๆบางทีก็จะมีทั้งแบบว่า ก็จะมีแฟนคลับเราที่อยู่ประจำแล้วก็โอเคค่ะ ก็ตั้งแต่หลังออกรายการเราก็อาจจะมีแฟนคลับแบบเขาด้วยที่แบบว่าเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการพูดคุยหรือบางทีก็มีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยงานอ่ะเราก็ใครมีคุยอะไรมาเราก็อ่านใจอ่อนคืออะไรอ่ะ
ไม่เพราะตอนนี้คือแบบว่าเขาก็จะถามว่าเมื่อไหร่จากคู่จิ้นอ่ะเป็นแบบคู่จริงสักที
ค่ะ ใจเย็นๆเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ล่าสุดไปรายการด้วยกันมา
รอดูนะคะฝากรายการด้วยแล้วกันไหนๆก็ได้หายไปแล้ว แต่ว่า on ตอนไหนไม่รู้ค่ะ
น่าจะมีละครคู่กันได้แล้ว
ยังไม่มีมานะคะ ยังไม่มีมา ก็อยากแก้ข่าวด้วยเลย เหมือนกับว่ามีแฟนคลับมาถามว่าแบบ เอ๊ะมีละครแล้วหรออะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่ายังค่ะยังจริง ๆ ก็ขอบคุณแฟนคลับที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบ เชียร์แล้วก็ support ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขาด้วยไม่ได้เจอกันแล้วพอกลับมาเจอกันแล้วยังมีแฟนๆที่แบบคอยติดตามทางเราทั้งคู่อยู่ค่ะก็ขอบคุณ